สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knights ขาวกันอีกครั้งครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตอนนี้3 ทุ่มครับเรามาเปิดการ์ด raid อีกแล้วครับนี่ครับ raid เหมือนเดิมครับ <laughs> เรามีเพชร500นะครับตอนนี้500กว่าครับ593แล้วก็การ์ดฟรีนะครับ ไม่เสียเวลาครับช่วง raid ครับเรามาเปิดการ์ดครับ เปิดช่วง10 โมงเช้าแล้วไม่เคยได้อะไรครับ มาลองตอนนี่ครับกลางคืนบ้างครับ เผื่อจะได้อะไรกับเขาบ้างมา เริ่มต้นที่การ์ดฟรีครับ
말 처럼 예쁜 물건이 많이 있답니 다.
นี่ครับ บางคนบอกเฮ้ย มีเพชรมาเปิดการ์ดฟรีโชว์ทำไมครับ เปิดเพชรแล้วมันไม่ได้ครับแต่ว่าการ์ดฟรีนี่ก็เคยได้คิริเอลมานะ ดูซิว่ามันจะได้ตัวดีๆหรือเปล่าครับมา เริ่มก่อนเลยครับตัวแรกครับ ช่วง raid โอ้โหเนี่ยครับ มาแล้วครับ <laughs> ตัวอะไรไม่รู้ครับต่อครับ โอ้โห โถครับ ต่อเลยครับเรา นั่นไง คิดซะว่าหามอนมา กินเล่นครับดูครับ2 ดาว 3 ดาวเพียบเลยครับ ไป ยังได้3 ดาวอยู่ครับ แน่นี่ครับออเดิร์ฟไปแล้วครับสำหรับออเดิร์ฟครับ ต่อด้วยการ์ดครับตอนนี้
어 머머, 아이템 좀 바꾸셔야겠 다.
เคยเปิดแบบ250ครับตอนนี้มาทีละ30ดีกว่า บางคนบอกว่าลองเปิดทีละ30ดิ ลองดูครับจะได้อะไรกับเขาหรือเปล่า ตัวแรกครับ แหนก โอ้โหนี่อะไรก็ไม่รู้ครับโอ้โห ไปเรื่อยๆครับเรา โอ้โห มา4 ดาวครับ ได้โทฮิมะมาครับ ดูครับ ออกก็มาครับ โอ้โหนี่ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ ไปครับเราเรื่อยๆครับโอ้โหนี่ไข่ครับโอ้โหได้ไข่ครับมา แต่คนละไข่กับ4จักรพรรดิครับไข่เสือครับตัวนี้ เสือไข่ ได้มังกรมาตัวหนึ่งครับดู ไปเรื่อยๆครับโอ้โห กิ่งกา โอ้โหดูครับ โถ3 ดาวอ่ะไปครับ นี่ยังไม่ออกเลยครับ ตัวละครหลักๆไม่มีเลยโอ้โห ดูครับ เฮ้ยเลดเอ้ย เลดเอ้ย โอ้โหแหนก3 ดาวดูครับ โน่
내
นากามาอีกครับอ่ะไป ดูครับโอ้โหกิ่งกาอีกแล้ว โอ้โหครับดูครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้โจ๊กเกอร์ครับโจ๊กเกอร์ ได้โจ๊กเกอร์ครับ เพิ่งโผล่มาครับนานๆจะมีโจ๊ก เกอร์ตัวเดียวครับ โอ้ดูครับ ไข่4 ดาว โอ้โหโทรครับดูครับ โน่ อะไรก็ไม่รู้ ในมอนเพียบเลยครับตอนนี้
나처럼 예쁜 물 건이 많이 있 답니다.
โอ้โหหมดแล้วครับดู โอ้ยไม่ได้อะไรเลยครับ เฮ้ย ก็น่าจะเหมือนเดิมแล้วครับ
찾는 걸 말해봐 요.
ดูแล้วเปิดยังไงก็สวยครับ
다 있 어요.
อ่ะเหลือใบสุดท้ายครับอ่ะกล่องกิวอ่ะ โอ้โหครับ ได้แต่กิ้งก่าครับ หมดตูดเหมือนเดิมครับ นะ นี่ครับไม่มีอะไรเลยครับดูครับ ตัวที่เราได้มาดูครับดูหน้าสลอนเลยครับ นะ มี <coughs> โจ๊กเกอร์โผล่มาตัวเดียวครับ ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไร นะครับโอ้ตัวนี้ หาคนใช้ยากครับ นะ โอ้โหดูครับไม่มีอะไรเลยครับ โอ้ ตัวละครธรรมดายังไม่ได้เลยครับโอ้โห มีแต่มอนมากินเล่นครับนั่นแหละครับก็ เลทครับนะช่วง3 ทุ่ม โอ้หนักกว่าตอน10 โมงเองนะครับเนี่ย นี่ครับ เลทไข่ นะ ช่วงเลทครับ ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ